ความเชื่อเหนือวิญญาณ จากอดีตถึงปัจจุบัน คนคิดต่างกันมาตลอด บางคนเชื่อในบางสิ่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งว่างมงาย ทุกฝ่ายต่างมีเหตุผล คนที่เชื่อเพราะว่าเคยพบ คนที่ต่อต้านเพราะว่าไม่เคยผ่านพบ แต่ไม่ว่าใคร เชื่อหรือไม่เชื่อ บนเหตุผลของตัวเอง อย่าให้ใครต้องเดือดร้อน ไม่จำเป็นอย่าไปโน้มน้าวคนอื่น เมื่อพบเองเห็นเอง ย่อมคิดได้ และหาคำตอบได้เอง ในคลิปนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของคุณลุงท่านหนึ่ง จะมาเล่าเหตุการณ์ชวนขนหัวลุก ที่คุณลุงและเพื่อนๆเคยเจอเจอมา เรามารับฟังไปพร้อมๆกันครับ
ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องถนนตัดใหม่ ท่านคงจะคุ้นกับคำว่าถนนตัดใหม่นะครับเพราะในประเทศไทยเนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคุ้นกับคำนี้มาก ถนนตัดใหม่ก็หมายความว่าถนนจากหมู่บ้านหนึ่งไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งในชนบทจากอำเภอหนึ่งไปยังอำเภอหนึ่งจากอำเภอหนึ่งก็ไปยังอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ไปตัดถนนก็ย่อมเจอเรื่องราวแปลกๆลี้ลับซับซ้อนให้ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง ก็หมายความว่าเจอเรื่องที่เหนือธรรมชาติไม่สามารถจะให้คำอธิบายได้ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านผู้ฟังนะครับเรื่องที่ผมจะเล่านี่ก็เหมือนกันเกี่ยวกับถนนตัดใหม่แต่ไม่ใช่ถนนทางภูธรหรือต่างจังหวัดที่ไหนหรอกครับเป็นถนนในกรุงเทพนี่แหละพอบอกท่านก็อาจจะรู้จักแล้วก็ร้องอ๋อหลายคนก็อาจจะไม่รู้เพราะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่คุ้นกับคำว่าสายเลียบแม่น้ำผมหมายถึงถนนสายหนึ่งครับที่ตัดใหม่ๆชาวบ้านเขาเรียกว่าถนนสายเลียบแม่น้ำบางคนก็เรียกว่ารัชดาตัดใหม่นั่นแหละครับเป็นถนนสายแรกๆที่ตัดเป็นใยแมงมุมรอบกรุงเทพผมกำลังจะพูดถึงถนนสายรัชดาตัดใหม่ ซึ่งเริ่มต้นจาก แยกถนนตก ตีนสะพานกรุงเทพ ก็ผ่านเลือกสวนของชาวบ้าน โน่นไปจดโน่น ตลาดปีดังคลองเตยโน่นแหละครับ ไอ้จะกี่กิโลเนี่ยผมก็จำไม่ได้เจ้าหน้าที่หลายคนก็ไม่ได้ให้ข้อมูลมา แต่ผมก็จำบางเรื่องบางราวเอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนที่ มีประสบการณ์เคยพบเรื่องราวแปลกๆกับถนนตัดใหม่สายนี้ นะครับ ถนนสายนี้นะตัดผ่าน เลือกสวนของชาวบ้านเนี่ย ก็มักจะมีการโค่นต้นไม้ ซึ่งสมัยนั้นเป็นสวนครับบริเวณเลียบแม่น้ำของชาวบ้านย่านนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงมะกอกมะพร้าวต้นผลไม้รากไม้กล้วยอ้อยเต็มไปหมด ชาวบ้านส่วนมากก็จะเป็นชาวสวน ซึ่งเก็บผลไม้รากไม้จากสวนของเขาเนี่ย ไปขายที่ตลาด คลองเตย บางทีก็ขึ้นแท็กซี่แท็กซี่อะไรไปแล้วครับอ้อมไปโน่นนะ ไปทางสวนลุม เออโน่นทางโน้นแหละ แต่ว่าพอถนนตัดใหม่ พวกเขาก็สะดวกขึ้นเพราะมีถนนใช้แล้วก็หาผลไม้รากไม้เนี่ยไปขาย ก็สบายกันมากขึ้นแต่ทีนี้มันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับถนนตัดใหม่ ได้มาเล่าให้ท่านฟัง ก็เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนทั่วไปที่หลายคนเคยเจออยู่เกือบทุกมุมของประเทศนี้แหละครับ แต่นี่มันเกิดขึ้นในกรุงเทพ นานหลายปีมาแล้ว นะครับ ถนนรัชดาตัดใหม่สายนี้ได้เกิดขึ้น ก็เหมือนกับทั่วๆไปทุกที่นั่นแหละก็มีการโค่นต้นผลไม้รากไม้มะพร้าวมะกอกมะม่วงละมุดมังคุดลำไยอะไรของชาวบ้านที่ปลูกไว้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องโค่นทิ้งเพื่อให้ถนนตัดผ่าน แล้วทีนี้มันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น มีชาวบ้านเจ้าของบ้านเจ้าของสวนบางคนเนี่ย ก็หลายคนเหมือนกันละ ที่เขามาเล่าให้ฟัง หลังจากที่ถนนได้ตัดผ่านหลังบ้านไปใหม่ๆมีชาวบ้านเขาบอกว่า กลางคืนดึกดึกดื่นดื่นสะดุ้งตื่นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงร้องไห้ อยู่หลังบ้านในสวนที่ถูกโค่นต้นไม้ออกไปนั่นแหละ เสียงร้องโหยหวนคร่ำครวญ เหมือนคนเจ็บปวดรวดร้าวหรือเหมือนต่อว่าต่อขานอะไรสักอย่างไอ้เสียงร้องไห้เนี่ยไม่ได้มีเสียงเดียวนะครับนับเป็นสิบ เสียงร้องไห้ทั้งเสียงผู้หญิงผู้ชายร้องโหยหวนเยือกเย็น ฟังแล้วก็รู้สึกขนลุกขนพอง เย็นวาบเข้าไปในกระดูกสันหลังโน่นแหละชาวบ้านก็บอกมา บางคนก็นอนคุมโปงพอได้ยินเสียงแล้วก็โอ้โห กลัว อันนี้มันก็น่าหวาดเสียวเพราะเสียง ร้องไห้ ประสานเสียงกันขึ้นมาก็มีเสียงหมาหอนเห่ารับกันเป็นทอดทอด ดังไปทั่วคุ้งน้ำแถวนั้นแหละครับ ก็มีอยู่เจ้าหนึ่ง จะนอนไม่หลับ จะได้ยินเสียงแกก็เล่าให้ฟังว่า แกพยายาม ค่อยๆยันกายแกลุกขึ้น กระเถิบกระเถิบขึ้นไปบนหัวนอน ค่อยๆแง้มหน้าต่าง แล้วก็มองออกไปทางสวนท้ายบ้านของแก ภาพที่เห็นแกก็ต้องสะดุ้งสุดตัวแล้วครับ ปรากฏว่า คนไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบคนไม่รู้มาจากไหนแกว่าอย่างนั้นนะ ในแสงไฟลุกดูแบบนั้นก็สามารถมองเห็นแยกเพศออกด้วยว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นเด็กเล็กคนแก่ นั่งอยู่บนตอไม้ตอมะม่วงตอมะกอกตอมะพร้าวที่ถูกโค่นไปแล้วต่างร้องไห้กันละงม เสียงสะอึกสะอื้นสอดประสานกันบอกว่าแกจับใจความได้ว่าไอ้เสียงบ่นที่มากับเสียงร้องไห้นะ แกรู้ว่าพวกเขากำลังบ่นว่า <laughs> มาตัดของกูทำไม มาโค่นของกูทำไม ต้องขออภัยที่ผมใช้คำว่ากูนะครับก็แกถ่ายทอดมาอย่างนี้ก็จำเป็นก็ต้องบอกให้ท่านฟังแหละครับไอ้พวกเหล่านั้นนะเขาบ่นว่ามา มาโค่นต้นไม้มาตัดต้นไม้ของเขาทำไม ก็เห็นนั่งกันเต็มตอตอมะกอกตอมะพร้าวมะม่วงอืมจะให้คิดว่าอะไรครับเห็นอย่างนั้นแต่ก็เออ ค่อยๆโน้มกายลงมานอนห่มผ้าห่มคลุมหัว ไม่บอกลูกเต้าที่นอนอยู่ข้างๆเพราะกลัวว่าลูกเมียจะกลัว อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นิดๆหน่อยๆของชาวบ้านที่จะเจอไม่ใช่แค่นั้นนะครับ สมัยนั้นนะ แม้แต่เจ้าอาวาสหรือรองเจ้าอาวาสวัดแถวนั้นก็มีอยู่สองสามวัดไม่ต้องไปเอ่ยชื่อวัดท่านหรอก ท่านรับกิจนิมนต์เข้ามาสวดมนต์งานมงคลในบ้านตอนกลางคืนในเวลากลับวัดดึกดึกดื่นดื่น ก็ตอนนั้นถนนมันเพิ่งตัดใหม่ท่านก็ใช้ยังไม่มีรถวิ่ง พระสามสี่องค์ที่มาสวดมนต์เนี่ยองค์ไหนเดินตามหลังรู้ไหมครับว่าเจออะไร เจ้าอาวาสหรือไม่ก็รองเจ้าอาวาสท่านเดินลังท้าย ถูกกระตุกย่ามจนหัวขมำไปก็มีนี่อันนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆเล่าให้ฟังก็โดยเฉพาะแถวเออจาก สี่แยกที่จะมาแถววัดคลองกุมวัด จ้องนนทรีนั่นแหละก็ไม่ได้เสียหายอะไรท่านหรอกแต่ว่าพระวัดไหนก็ไม่รู้ ท่านเล่าให้ฟังมาอย่างนี้แม้แต่สมัยนั้นแท็กซี่ที่จอดรวมกันอยู่ที่ตลาดคลองเตยกลางค่ำกลางคืน ยังไม่กล้าวิ่งถนนตัดใหม่ เพราะเคยเจอประสบการณ์แล้วไปเล่าต่อกันฟังก็ไม่มีใครกล้าวิ่ง ธรรมดาสมัยนั้น รถแท็กซี่ยังไม่มีมิเตอร์ตกลงราคากันสามสิบสี่สิบมาถึงถนนตกก็วิ่งกันแล้วถือว่าได้ราคา มีแท็กซี่เคยเจอปัญหาเหมือนกัน ก็เลยไม่กล้าวิ่งนานครับป้อมแค่ไหนสำหรับคนที่อยู่แถวบางปะกอกแถวพระรามสองบ้านอยู่แถวนี้ ก็ไม่กล้าใช้ถนนตัดใหม่ นั่นแหละครับไม่ค่อยมีคนใช้กันแต่ว่า ตอนนี้ผมก็จะเข้าเรื่องซะเลยครับมีตาคนหนึ่งแกเป็นคนชนบทเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ๆแล้วก็มาขับแท็กซี่ในกรุงเทพนี่แหละ จะว่าใหม่ก็ไม่ใหม่แกขับอยู่ได้เดือนสองเดือนแล้วล่ะ ชื่อตาหนวย ตาหนวยในวันนั้นกลางคืนเนี่ยแกก็จอดรวมกับเพื่อนที่คลองเตยนี่แหละ คือจอดรอผู้โดยสารว่างั้นเถอะเวลาตอนนั้นก็ประมาณ ห้าหกทุ่มเห็นจะได้ แกก็จอดเป็นคันท้ายๆหลังท้ายเพื่อนนั่นแหละ ก็มีรถจอดอยู่ประมาณสี่ห้าคันคือจอดรอผู้โดยสารหลังจากที่ตระเวนหากันมาตั้งนานมีผู้โดยสารมั่งไม่มีมั่ง ทีนี้ตาหน่วยแกจอดรถ อยู่ข้างหลังเพื่อนเนี่ยแกก็นั่งอยู่ในรถตาก็คอยสอดส่องมองหาว่าผู้โดยสารที่ไหนจะมาเรียกพลัน แกก็มองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนู่น อยู่ด้านหน้าโน่นอยู่ประมาณแท็กซี่คันแรกแกก็คิดอยู่ว่าเออมาจอดข้างหลังเพื่อนนี่ ใครคนไหนจะมาเรียก โอกาสได้ผู้โดยสารนี่ก็คงจะน้อยแกก็คิดของแกเล่นๆไปอย่างนั้นท่านผู้หญิงคนนั้น ซึ่งยืนอยู่หน้าแท็กซี่คันแรกเดินมา ผู้หญิงคนนี้ก็คะเนอายุอานามของเธอก็คงจะประมาณสามสิบ พอดูเสื้อผ้าที่เธอใส่ก็เป็นชุดเฟียวฟ้าวหมายความว่าสีฉูดฉาดจูดจ๊าดนั่นแหละครับก็ประมาณว่าเสื้อคอย้วยคอลูกไม้ชุดเหมือนนักร้องคาเฟ่กระโปรงยาวย้วยเจ้าแม่ผู้หญิงคนนั้นคันหนึ่งคันสองก็ไม่เรียก แกเดินผ่านแท็กซี่จากคันแรกมาหาตาหน่วยคันท้ายๆเนี่ย โผล่ปึ๊บเข้ามา เปิดประตูท้ายเข้าไปนั่งปิดประตูปึ้งตาหน่วยแกก็สะดุ้งตกใจอ้าวอยู่ๆเข้ามานั่งได้ยังไงเนี่ย แกก็ไม่ได้ถามอะไรหรอกครับแต่ในใจก็ดีใจว่าแม่ขนาดจอดท้ายๆก็ยังมีผู้โดยสารขึ้นมาใช้บริการโดยไม่บอกกล่าว ตาหน่วยก็ ถามว่า ไปไหนครับ ผู้โดยสารคนนั้นก็บอกว่า ตีนสะพานกรุงเทพ ตาหน่วยก็สะดุ้ง อืมพอรู้ประวัติดีว่า ถ้ามาตีนสะพานกรุงเทพเนี่ยคงจะต้องใช้ทางสายที่ตัดใหม่นั้นแน่นอนตาหน่วยก็เลยบอกว่า ไปทางไหนครับผมต้องอ้อมตอกจันนะครับ แต่ผู้โดยสารของแกคนนั้นก็บอกว่า ฉันอยู่ไม่ถึงตีนสะพานกรุงเทพดีอยู่ประมาณช่วงกลางๆจะไปทางโน้นทางไม่อะ ทางนี้ใกล้ๆ เออ ธรรมดาก็ วิ่งกันราคาประมาณสี่สิบละตอนนั้น ตาหน่วยก็บอกว่า ผมต้องขอห้าสิบบาทนะครับ ยายผู้หญิงคนนั้น แกก็บอกว่า เอาไปหกสิบ แม่ตาหน่วยแม่พอได้ฟังหกสิบ แม่สายนั้นก็ถือว่าได้ราคาทีเดียวตาหน่วยก็ไม่รอแล้วสตาร์ทเครื่องออกเลยดีใจเพราะว่าแกจะต้อง ถือโอกาสกลับบ้านนอนที่แถวบางประกอบด้วย ลัดมาง่ายๆทางสายใหม่นี้เออ อะไรก็ยังไงก็ลองเสี่ยงแล้ววะ ก็คงจะไม่ซวยได้เจอเหมือนกับทุกคนหรอกบางคนก็เจอบ้างไม่เจอบ้างเราคงจะไม่ซวยถึงขนาดนั้นได้เจอแขกไม่ได้รับเชิญหรอกครับ เออตาหน่วยแกก็คิดของแกอย่างนั้นครับ อ่าพอหลุดออกจากคลองเตยมานิดหน่อยขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆผู้หญิงผู้โดยสารของแกเนี่ยก็ไม่กระแอมกระไอไม่พูดอะไรสักคำ ทำให้ตาหน่วยเริ่มรู้สึกอะไรแปลกๆขึ้นมาพูดก็ไม่พูด เสียงกระแอมก็ไม่มี ตาหน่วยก็เลยคิดว่า เออหรือว่าผู้โดยสารของเราคนนี้จะเป็น พอคิดได้แค่นั้นแหละครับเสียงผู้โดยสารของแกก็สอดขึ้นมาเลย นะคิดอะไรอยู่ ทำไมจึงไม่คุยกันบ้าง โอ้โหตาหน่วยสะดุ้งโยง เออเปล่าครับไม่มีอะไรแล้วครับตาหน่วยบอก ผู้โดยสารคนนั้นแกก็ชวนบอกว่าคุยเถอะคุยกัน จะได้ทำลายความเงียบจะได้มีเพื่อนคุยมั่งเออตาหน่วยแกก็ถามว่าจะไปไหนแล้วครับเนี่ยเห็นแต่งตัวอย่างนี้ เธอบอกว่าเธอเป็นนักร้อง ลืมชุด ก็จะกลับไปเอาชุดเอ๊ะกลับไปเอาชุดอะไรตอนดึกๆแกก็นึกของแกแต่ก็ไม่ได้ถามเธอหรอก เธอบอกไปเองว่าพรุ่งนี้ก็จะไปร้องแถวพระรามสอง ชุดก็อยู่ที่บ้านเพื่อน บ้านเพื่อนก็อยู่กลางทางนั่นแหละอ๋อตาน้อยก็เพิ่งจะอ๋อ ขับไปเรื่อยๆมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ตาน้อยแกรู้สึกว่า มันแปลกๆผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาก็ได้กลิ่นหอมแกก็รู้สึกว่าเออหอมดีพอผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาไอ้หอมเหมือนชาวบ้านคนอื่นทั่วไปนะไม่เป็นไรหรอก แต่กลิ่นหอมเนี่ย มันมีกลิ่นดอกมะลิ ผสมกับกลิ่นธูป แกก็ขับมาเรื่อยๆจนเลยวัดคลองภูมิมานิดนึง ผู้โดยสารหญิงคนนั้นก็บอกว่า เออนะจอดข้างทางข้างหน้าก่อนนะ บ้านเพื่อนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะลงไปเอาชุด แกก็บอกตาหน่วยอย่างนี้ ชุดนักร้องลืมไว้ที่นั่น อืมพอมาถึงก็ เป็นอย่างที่แกว่าจริงๆมีบ้านอยู่สองสามหลังอยู่เลยวัดคลองภูมิไป เออตอนนั้นช่วงนั้นเขาก็ดับไปนอนกันหมดแล้วล่ะเพราะดึกแล้วแต่มีบ้านหลังติดข้างทางอยู่หลังหนึ่ง ยังเปิดไฟอยู่เป็นเพิงหมาแหงนที่ระเบียงก็มีคนประมาณสักสี่ห้าคนนั่งล้อมวงกินเหล้าอยู่ ผู้โดยสารก็แกคนนั้นก็บอกให้จอดตรงนั้น เพื่อที่จะลงไปเอาชุดนักร้องแกก็จอดไม่ห่างจากวงเหล้าเท่าไหร่หรอกสักประมาณ สี่ห้าวาว่างั้นล่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าน้าดับเครื่องก่อนเดี๋ยวลงไปเอาชุดเดี๋ยวเดียว เธอก็เดินลงไป ผ่านไปข้างๆวงเหล้า ตาหน่วยบอกว่าสังเกตดูวงเหล้าไม่เห็นมีใครคุยกันเลยนั่งกินเงียบๆสี่ห้าคนพอผู้หญิงโดยสารของแกคนนั้นผ่านไปไอ้พวกเขาทั้งหมดก็ มองเฉยๆ เอ๊ะเป็นเพื่อนบ้านกันยังไงนี่ไม่เห็นจะทักทายถามว่าเออไปไหนมาอะไรยังไง พวกเขาเป็นเพื่อนบ้านกันยังไงตาหน่วยก็นึกดูว่าคนแถวนี้ทำไม มันไม่มีความสามัคคีเพื่อนบ้านร้านช่องอะไรกันแต่ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแกก็จอดคอยดับเครื่องอยู่ตรงนั้นนะ หน้าต่างก็เปิดให้ลมโกรกเย็น ทีนี้มันแปลก แกมองไปที่วงเหล้าสี่ห้าคน แกจอดอยู่ประมาณสองนาทีแล้วไม่มีใครพูดสักคำ สี่ห้าคนไม่มีใครกระแอมกระไอไม่มีการสนทนากัน ทีนี้ตาหน่วยแกก็เริ่มแปลกแล้ว ไอ้ชาวบ้านมันกินเหล้ายังไงไม่เห็นพูดไม่ได้ส่งเหล้าขาวให้กันรอบวงคนนั้นก็กึบคนนี้ก็กึบแต่ไม่พูด ไอ้พวกนั้นก็ก้มหน้าก้มตากิน กินกับมั่งกินเหล้ามั่งอะไรของมันก็คงจะไปตามเรื่องแต่ไม่มีใครหันมามองแกตาหน่วยก็นึกว่าเออ ลองเล่นไม่คุยกันแบบนี้เงียบแบบนี้ ไอ้พวกนี้ มันคงจะเป็นผีตาหน่วยคิดไปอย่างนี้พอตาหน่วยคิดว่าไอ้พวกนี้คงจะเป็นผีไอ้ทั้งห้าคนที่นั่งอยู่นะหันควับมาพร้อมกันมองที่ตาหน่วย แต่ละคนโอ้โห มันปะแป้งซะหน้าขาวโพลนเลยแล้วมันยังไงจู่ๆก็หันควับมาพร้อมกัน เหมือนกับนัดหมายกันไว้ทั้งๆที่ตาหน่วยแกก็ไม่ได้พูดอะไรพอหันหน้าควับมาทั้งห้าคนเนี่ยหน้าขาวโพลนตาหน่วยก็สะดุ้งหยงไขสันหลังเย็นวาบ ก็นึกว่าจะเป็นอะไรอย่างอื่นไปไม่ได้หรอก ทีนี้แกก็เตรียมตัวจะสตาร์ทเครื่องไปแล้วแต่ก็ ไม่แน่ใจว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นแล้วก็อีกนิสัยดึง เป็นนิสัยประจำตัวที่รับผิดชอบ ก็ต้องรอผู้โดยสารที่ลงไปเอาเสื้อผ้า แกก็พยายามข่มใจข่มความกลัวมา พวกนั้นหันกลับไปมองในสำรับกับข้าวของตัวเองเหมือนเดิมแล้วพอมองปั๊บมาเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแกก็นั่งรออยู่ในรถด้วยใจและสั่น สักนิดไม่ถึงสองนาที ผู้หญิงคนนั้นผู้โดยสารของแกก็เดินกลับมาพร้อมด้วยถุงกระดาษ เดินควับควับข้างวงพวกกินเหล้าเดินผ่านมาเขาก็ไม่ทักทายกันเหมือนเดิม แกก็รู้สึกโล่งใจหน่อยที่ผู้โดยสารของแกกลับมาแล้วค่าโดยสารก็ คงจะไม่โดนชักดาบแน่ก็เลยใจชื้นขึ้นมาหน่อยแต่ว่าสิ่งที่มันผิดแผกแตกต่างออกไป คือผู้หญิงคนนั้นมางวดนี้ แกไม่ได้มาคนเดียว กลับมีคนสามคนตามแกมาด้วย ไอ้คนสามคนน่ะไม่เหมือนชาวบ้าน ที่ว่าไม่เหมือนชาวบ้าน ก็เพราะว่า อีกสองคนมันไม่มีหัวครับ แล้วอีกคนเนี่ยแขนกุด นักผู้โดยสารของแกเนี่ยก็พยายามดุนดุนทั้งสามคนให้ตามมาด้วยเหมือนจะมาขึ้นรถพร้อมกันตาหน่วยเอาละสิทีนี้โอ้ย ทำไมอยู่แล้วเว้ยอืม ตาหน่วยคิดได้ก็สตาร์ทตึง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  ตึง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 สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ผู้โดยสารของแกก็หันมามอง ประมาณว่าอย่านะอย่าไปนะฉันยังไม่ได้ขึ้นโอ้โหจึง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 มาใกล้เข้าใกล้เข้าจะสองวาสามวารถถึงติดตะนวยก็ ออกรถตึง ออกไปเลยไม่คิดหน้าคิดหลังแล้วอย่างนี้มันไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับเราแน่ๆตาหน่วยแกก็บึงมาเลยจนถึง แยกถนนตกข้ามสะพานกรุงเทพกลับบ้านอาบน้ำนอนด้วยใจและซ้ำ จิตใจก็โอ้ อีหลักอีเหลือยังไงก็ไม่รู้มันบอกความรู้สึกไม่ถูกเหมือนคนจะเป็นไข้ ไม่สบายอยู่ประมาณเกือบยี่สิบวันไปออกรถไม่ได้ ไม่มีเรี่ยวมีแรง หลังจากนั้นก็เกือบเดือนก็ได้ไปรดน้ำมนต์จากหลวงพ่อที่วัด นี่แหละครับเหตุการณ์ของนายหน่วยพอแกขับรถเนี่ยไปจอดที่คลองเตย ใครจะให้ราคาเท่าไหร่จะให้มากหกสิบเจ็ดสิบแกก็ไม่กล้าขับผ่าน ถนนสายรัชดาตัดใหม่ หรือเลียบแม่น้ำสายนั้นอีกเลย เรื่องนี้ท่านฟังแล้วท่านก็คิดได้ พิจารณาได้ มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะทุกอย่างคำตอบมันอยู่ที่ตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครคนอื่นมาตอบหรอกครับเพราะท่านดูเองคิดเองแล้วก็หาคำตอบเองครับ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ